มางานนี้อย่างคุ้มเลย ตอนนี้ตี้อยู่ตี้จังหวัดน่านครับ ตังหลังของติ๊กก็คือวัดภูมินทร์นะฮะ ตำนานกระซิบฮักปู่ม่านย่าม่านอยู่ตังหลังปู๊นนะครับ แต่ก่อนตี้เฮาจะไปผ่อวัดภูมินทร์นะครับ อ้ายติ๊กส่องหันอะหยัง เปิ้นมาอะหยังกั๋นตี้นี่บ่ฮู้ เหมือนจะมีอะหยังแจกฟรีหรือเปล่า <laughs> เปิ้นลงทะเบียนตวย ครับ สวัสดีครับ เปิ้นลงทะเบียนแล้ว แล้วเปิ้นมีอะหยังก่อ <laughs> โอ้ มีแต๊ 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 จะปาไปหาคำตอบ คปภ. นี่ก่อน อันดับแรกนะครับ เอาของเปิ้นมาแล้วนะครับ สวัสดีครับ คปภ. นี่คืออะหยังครับ
สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ดูแลในเรื่องของการประกันภัย การส่งเสริมการประกันภัย และก็คุ้มครองสิทธิประโยชน์ด้านการประกันภัย
หน่วยงานตี้เปิ้นดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการประกันภัยตึงหมดในประเทศไทยนี่
ถูกต้อง
อ๋อ
ครับ ประชาชนที่เข้ามาเยี่ยมบูธ คปภ. ครับ เฮาก็จะมีหมวกกันน็อกแจก
นี่เอาไปได้เลยเหรอครับ
ครับ ได้เลยครับ
มานี่คือได้หมวกกันน็อก คุ้มแต๊ๆ งานนี้ นี่ ได้มาแล้วนะครับ หมวกกันน็อก ขอบพระคุณครับผม
ไปละ
นี่กระเป๋า กระเป๋าอะหยังก่อนี่ โอ้
กระเป๋าเดินตลาด
ผมก็ลองใส่พอโล อ๋อ จะอี้ อันนี้ก็คือหื้อไปเลย ขอบคุณครับ สแกนแล้วก็จับรางวัลเนี่ย
ถ้าเป็นกระดาษ
แล้วมันมีไหนละกระดาษมาเดียวเนี่ย ใบกระเป๋าใบหลวง อันนี้แค่เผือกเดียวนะ เดี๋ยวไปเผือกปู๊นแนวนะ นี่ก็จะเป๋น เปิ้นเป๋นบริษัทเกี่ยวกับประกันเนาะ อยู่แวดนี่เลยนะครับเนาะ ตะกี้ฝั่งปู๊นก็ไปมาละ นี่ก็มีนะ อ๋อ ตังในเป๋นอย่างนี้ นี่ เก็บขวดเครื่องดื่มเย็นๆ ได้เลย ประกันภัยบ้านฟรี 1 เดือน ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ แก้วเช็ค เช็คอย่าโม้ เอาไว้ก่อน ได้แผนที่
อากาศร้อน
อากาศร้อนผ้าเย็น ขอบคุณครับ ได้ของแจกเต็มถง ก็มานั่งพักเหียสักกำ เลยได้ฮู้ว่านี่คือกิจกรรมตี้สำนักงาน คปภ. ร่วมมือกั๋นกับภาคอุตสาหกรรมประกันภัย เปิ้นรณรงค์ความปลอดภัยการเดินทางช่วงวันหยุดต่อเนื่อง และกิจกรรมปลูกป่าฟื้นฟูต้นน้ำน่าน ประจำปี 2568 ครับ โดยมีเลขาธิการ คปภ. และก็รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ร่วมในพิธีเปิดนี้ตวยเนาะ นี่คือต้นยางนานะครับเนาะ ตี้เปิ้นจะเอาไปปลูก 20,000 ต้นนะครับ ต้นยางนาตี้จะไปปลูกตี้อำเภอสันติสุข จังหวัดน่าน มางานนี้อย่างคุ้มเลย ไปแอ่ววัดภูมินทร์กั๋น ข้ามถนนไปเลย นี่คือวัดภูมินทร์ครับ วัดสำคัญและก็สมบัติล้ำค่าของจังหวัดน่าน ตี้อยู่กู้เมืองมากว่า 400 ปี๋ ซึ่งในโบสถ์ของวัดแห่งนี้ก็มีฮูปแต้มกระซิบรักบันลือโลกตี้โด่งดังไปทั่วประเทศครับ นี่ครับทุกคน ภาพอันปู่ม่านย่าม่าน ภาพกระซิบรักบันลือโลก สุบสาบ สุบสาบ